สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้เราก็จะมาแชร์ ประสบการณ์ที่เจอมากับตัวแล้วก็กับสามีที่เป็นโรคเบาหวาน วันนี้รถไม่ได้สาธิต ในการชง น้ำดอกอัญชันกับหญ้าหวานให้ทุกคนดูแต่วันนี้รถจะมานั่งเล่ามานั่งแชร์ให้ทุกคนได้ฟังได้เห็นภาพกันไปเลยตัวนี้เนาะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะฝากติดตามช่องที่2ช่องน้อยๆของโรสด้วยนะคะ Rose Blogger USA 92 Infinity ถ้าโรสไปหาเพื่อนๆคนไหนฝากกลับมาหาโรสด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยว่าสามีของโรสเป็นยังไงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะที่สามีของโรสมีอาการน้ำตาลขึ้นสูงแกก็ไปเช็คเลือดแกน้ำตาลแกขึ้น500แล้วแกกลัว ได้เข้าโรงพยาบาลตอนที่แกเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นแกน็อกเมื่อต้น ปี 2021 เนาะมกราแล้วทีเนี้ย แก น้ำตาลแกขึ้น725นะทุกคนแล้วแกกลัวมากแกกลัวได้เข้าโรงพยาบาลเพราะว่า ประกันที่แกทำอยู่ ไม่ค่อยรับผิดชอบนะทุกคนแล้วหมอก็อยากให้ยาแพงๆแล้วยาแพงๆ มันเข้ากับแกได้ตัวนี้แล้วทีเนี้ยพอหมอให้ยาแพงปุ๊บประกันเขี่ยออกไม่จ่ายนะคะทุกคนประกัน ให้เจ้าตัวเนี่ยจ่ายเองนะ ทั้งที่เราจ่าย 80-20% แต่ประกันไม่จ่ายนะคะ ยาแพงประกันไม่จ่ายให้เลยตรงนี้ แล้วแกกลัวมากแกไม่อยากเข้าโรงพยาบาลเพราะแกจะ เพิ่งจะจ่ายนะ หมดบินไปเมื่อ1ปีนะ แกก็เลยแบบ ฉันกลัวฉันได้เข้าโรงพยาบาล โรสก็เลยแบบจะทำยังไงเนาะแกก็เลยบอกว่า อย่าเพิ่งให้ลูกมากวนฉัน ให้ฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวไปก่อน ก็เลยบอกว่าเธอจะนั่งอยู่คนเดียวได้ไง ในเมื่อน้ำตาลเธอขึ้นสูงขนาดนี้ ฉันจะต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยไป ทำผลไม้ให้แก แล้วก็แซนด์วิชให้แกเพื่อให้แกได้กิน เราคิดว่าแกกินข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่าเพราะว่าเสาร์อาทิตย์แกจะกินข้าวไม่ตรงเวลา นะ แล้วทีเนี้ย แกก็กินไม่ได้แกบอกว่าฉันกินไม่ได้ขอบคุณมากๆฉันกินไม่ได้ ฉันไม่รู้สึกหิวฉันปวดตามแขนฉันปวดตามขาฉันปวดหัวแบบ มัน เดี๋ยวมันบวมเดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวมันบวมเดี๋ยวมันยุบ เราก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีวะก็ไป search หาใน Google อ้าว อัญชัน ลดเบาหวานในเส้นลดน้ำตาลในเส้นเลือด แล้วก็หญ้า Stevia เฮ้ยเราเคยสั่งมาให้แก แล้วตอนนั้นแก complain เยอะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะแกได้อะไรนะ แกได้ยาดีจากหมอไงแกก็เลยแบบเหมือนกับว่าไม่ดื่มแก complain เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเบาหวานแกอยู่คงปกตินะ ก็เลยไม่ได้ให้แกเพราะว่าตอนที่สั่งมาตอนนั้นอ่ะ รถสั่ง อัญชันแห้งนะมาจากพี่คนไทยที่แคลิฟอร์เนียแกหอบมาจากประเทศไทยนะคะแกหอบมาขายแล้วก็ หญ้า Stevia นะที่อบแห้งแก เราก็เลยสั่งมาคู่กันนะเพราะว่าถ้าสั่งมากับอัญชันมันก็ไม่หวานใช่ไหมทุกคนมันไม่มีความหวานไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเป็นน้ำจืดชืดแล้วรสกลัวแกจะกินไม่ได้เราก็เลยดูอ่ะแกมี Stevia ด้วยไอ้หญ้าเนี้ยคนที่เป็นเบาหวานกินได้เอามาชงใส่กันอ่ะแล้วก็เอามาชงใส่ให้แก แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ นะ คือไม่หวานยากไม่หวานมากรสก็ใส่ไอ้ดอกอัญชันประมาณ20ดอกใส่ลงไปในกานะกาชงอะจ้ะแล้วก็ หญ้า Stevia 4ใบนะเอาลงไปในกาชงแล้วก็ชงหลายๆรอบให้สีอัญชันมันออก พอสีอัญชันมันออก สีฟ้าได้ที่แล้วนะ โรสก็เอาน้ำแข็งใส่ พอเอาน้ำแข็งใส่ให้แก โรสชิมอ่ะคือความรู้สึกของโรสแบบ <laughs> ฉันแบบไม่ชอบรสนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกจะกินได้ไหมก็เลยบอกแกว่าฝืนใจกินนะอันเนี้ยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่ควรจะกิน นะ มันก็คล้ายๆกับ เป๊ปซี่ที่ไม่มีน้ำตาลที่เธอกินนั่นแหละนะ เผื่อมันอาจ จะช่วยอะไรเธอได้บ้างนะเพราะฉันเข้าไปอ่านใน Google Google บอกว่าไอ้ Butterfly Pea อ่ะ มันช่วยเธอได้นะช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดของเธอได้อย่างเงี้ยแล้วก็ Stevia มันเป็นน้ำตาล ที่ ไม่ใช่น้ำตาลแท้ มันไม่ทำร้ายร่างกายเธอ แกก็เลยยอมดื่มรู้ไหมทุกคนรสชงให้แก500มิลลิลิตรนะ <laughs> จักหนึ่งจักใหญ่ๆนะแล้ว แกก็ดูดจนหมดแก้วนะแกดูดจนหมดแก้วสักพักนึง อุ้ยแกลุกยืนได้แกเดินได้ แกเดินไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าถ้าดื่มน้ำดอกอัญชันแล้วอ่ะ จะทำให้แบบว่าระบบการแบบว่า ปัสสาวะฉี่อ่ะ มันจะทำงานใช่ไหมมันจะขับน้ำตาลออก แกก็เดินเข้าห้องน้ำ3รอบทุกคน แกบอกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกดีขึ้น ฉันรู้สึกหัวฉันอะ ไม่บวมแล้ว ตามแขนอะฉันอะ ไม่ปวดขาฉันก็ไม่ปวดฉันเดินได้ ถามว่าเธอหิวไหม นิดๆแกบอกหิวนิดๆถามว่าเธอจะกินก่อนไหมก่อนที่เราจะไปตลาด ทุกทีจะไปตลาดกันอะประมาณบ่ายสองบ่ายสามเราต้องไปตลาดกัน6 โมง7 โมง ทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย ก็รอแกอาการดีขึ้นนะ แกก็บอกว่า ชงให้ฉันอีกได้ไหมก็เลยไปชงให้แก ก็เอามาให้แก แล้วแกก็ดื่มไปอีกนะดื่มไปอีกจักหนึ่ง รู้ไหมทุกคนแกเดินเข้าห้องน้ำ2 รอบ แกบอกว่าฉันกระปี้กระเป๋ามากเลยอ่ะ แกก็ไปเช็คน้ำตาลแกนะจาก500น่ะ มันเหลืออยู่200ทุกคน ก็เลยแบบกระพริบตาเฮ้ยมันใช่เหรอเฮ้ยแกบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ ฉันไม่ได้ฉีดอินซูลินเลยนะเพราะว่าหมอสั่งให้ฉีดอินซูลินแค่วันเดียว ต่อครั้ง1 ครั้งต่อวันอะทุกคนรถพูดผิดฉีด1 ครั้งต่อวันแต่ก่อนฉีด2 ครั้งต่อวันแต่ทีเนี้ยฉีด1 ครั้งต่อวันเพราะว่าได้ยาถูกมานะแต่ก่อนยาแพงต้องฉีด2 ครั้งต่อวัน ได้ยาถูกให้ฉีด1 ครั้งต่อวัน <laughs> เนี่ย แล้วทีเนี้ย แกก็ไปเช็คน้ำตาลแกเว้ยน้ำตาลแกลง ถึงได้ออกไปจ่ายตลาดกันได้ ตอนกลางคืนมาแกถามว่า ชงให้ฉันอีกได้ไหม แล้วก็ชงให้ไปแก้วหนึ่งแก้วเล็กๆอ่ะเพราะว่ามันจะดื่มแทนน้ำไม่ได้ไง แต่ว่ามันดื่มได้ทุกวันนะมันไม่มี พิษมันเป็นสมุนไพรธรรมชาติ นะแต่เราก็ไม่กล้าให้แกดื่มแทนน้ำ ตรงนี้เนาะ เพราะว่ารถเคยสั่ง ไอ้เฉาเว่ยนะเฉาเว่ยมา ชงให้แกเพราะว่าเฉาเว่ยมันขมใช่ไหมแกกินไม่ได้แกดื่มไม่ได้ ก็เลย ไม่ได้ชงให้แกอีกเลย เฉาเว่ยอ่ะ มันจะมีทั้งคุณและโทษนะ มันจะมีแบบ ไม่ได้ให้ดื่มทุกวันนะเฉาเว่ยแล้วทีเนี้ย แกบอก ฉันจะตายเพราะเฉาเว่ยเธอสมุนไพรไทยเธออย่างเงี้ย เราก็เลยไม่กล้าชงให้แกดื่มหลังจากที่ เบาหวานแกลงนะน้ำตาลแกลงไม่ใช่เบาหวานสามีโรสอะ เบาหวานอะขึ้นมาอยู่ที่1นะทุกคน คือค่อนข้างที่จะอันตรายนะแล้วทีเนี้ย แกเดินมาสั่งบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานนะ ทำไอ้น้ำสีฟ้าๆน่ะ ให้ฉันไปดื่มที่ทำงานได้ไหม เผื่อ น้ำตาลฉันขึ้น แล้วทีเนี้ย แกก็โทรมาแกบอกว่าเฮ้ยน้ำตาลฉันขึ้นนะฉันรู้สึกว่าน้ำตาลฉันขึ้นบอกดื่มเลยเธอดื่มหรือยังฉันกำลังจะดื่ม ดื่มเลยแกก็ดื่ม พอแกดื่มได้ประมาณ15 นาทีแกบอกว่าเอ้ยฉันรู้สึกดีขึ้นอ่ะฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย รู้สึกว่าเดินได้แกบอกเงี้ย แล้วก็เลยบอกว่าทำงานไหวไหม จะกลับบ้านไหมไม่ เดี๋ยวเธอต้องชงไว้ให้ฉันอะใส่ตู้เย็นไว้อะ ใส่ฟรีซไว้ให้ฉัน ทุกวันนะให้มันเย็นๆฉันจะกินแบบเพียวๆไม่ผสมน้ำแข็ง แล้วก็ชงไว้ให้แกทุกวันทุกวันใส่ขวดไปทำงาน แกก็บอกว่าเอ้ยฉันดีขึ้นนะกลับมาบ้านกินข้าวได้ปกติทุกคน ให้แครกเกอร์ที่ให้ไปอ่ะแครกเกอร์ต้องมี limit ด้วยนะที่ให้ไปต้อง limit น้ำตาล แครกเกอร์ที่ไม่หวานนะต้องเป็นแครกเกอร์สำหรับเบาหวาน ให้แกไปทุกคน แกกินหมดเฮ้ยแกกลับมาบ้านอ่ะแกกินข้าวได้เราต้องควบคุมอาหารให้แกด้วยแกกินอาหารได้แกกินหมดจานนะทุกคนแล้วแบบว่า ไอ้น้ำ อัญชันอะ กับหญ้า Stevia ที่เราให้ไปอะ หมด ทุกรอบ รถไม่ได้ใส่ไปขวดเล็กๆนะรถใส่ไปขวดใหญ่ๆเท่านี้ หมดทุกรอบนะทุกคนแล้วแบบว่า แกชอบแล้วแกบอกว่า ชงให้ฉันทุกวันนะให้ฉันไปดื่มทุกวันจนกว่าฉันจะได้ยา จากหมอ จนกว่าประกันชีวิตของฉันอะ จะยอมจ่ายยาที่แบบว่าอยู่ในวง ที่ฟรีอะรู้ไหมประกันบอกว่าไงทุกคน ประกันบอกว่า ฉันจะไม่จ่ายยาแพงให้เธอ ฉันจะไม่ให้เธอฟรีถ้าเธออยากได้เธอต้องจ่ายนอกกระเป๋าเธอเอง เธอต้องไปคุยกับหมอใหม่ แล้วบอกหมอว่า ให้จ่ายยาอินซูลิน ในวงที่ฟรีอ่ะในวงที่ฟรีในวงที่ถูกอ่ะ ที่มันฟรีกับประกันที่ทำอยู่ 80-20% อ่ะ ของประกันบริษัทเนี้ย ดูมันพูดทุกคน สามีเราบอกว่า ถ้าฉันไม่เห็นว่าฉันทำประกันมา13ปี ฉันน่ะ ออกแล้วฉันไม่สนใจหรอกแกเลยบอกงี้ แล้วแบบ มันพูดแบบไม่แคร์เลยนะทุกคน ถ้าเข้าโรงพยาบาลถ้าหมอให้ยาแพงมาเนี่ยมันไม่รับผิดชอบเลยนะโอ้สามีลดจ่ายไปน่ะ 6,000 7,000 กว่าเหรียญน่ะเพิ่งจะหมดไปปีที่แล้วเนี่ยปลายปีที่แล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแกจ่ายเบิ้ล3รอบเลยนะแกจะให้มันหมดนะทุกคน สงสารแกนะ แล้วแบบ ถ้าใครจะทำประกันนะ ดูให้ดีศึกษาให้ดีนะทุกคน แล้วหมอเนี่ยเขาเห็นว่ามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานใช่ไหมเขาก็อยากให้ได้แบบยาที่แบบว่าเอ้ยมันเข้ากับเธอได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเจอประกันแบบนี้แบบมันไม่โอเคว่ะนะแล้ว แกก็เลยบอกว่า ฉันต้องดูแลตัวฉันให้ดีขึ้น รถก็เลยต้อง ไปหาวิธีค่ะ เข้า Google นะ ดู ว่ามียา ว่ามีสมุนไพรไทยตัวไหนที่ช่วยแกได้มั่ง รถขอ confirm นะว่า ดอกอัญชันนะคะน้ำดอกอัญชันกับหญ้า Stevia หญ้าหวานนะคะทุกคน Stevia หญ้าหวานอะ สองอันนี้นะคะ ชงดื่ม ใส่น้ำแข็งนะหรือดื่มเพียวๆก็ได้ หรือ ดื่มน้ำดอกอัญชันแบบ อันเดียวเพียวๆก็ได้นะถ้าไม่ชอบ Stevia ทุกคน มันช่วยลดน้ำตาล ในเส้นเลือดได้ มันช่วยลด คน น้ำตาลสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคนป่วยที่เป็นเบาหวานนะได้นะถ้ามีอาการอะ ดื่มเลยนะทุกคน ดื่มไปเลย ทุกวันก็ได้นะคะแต่อย่าดื่มแทนน้ำนะเพราะว่ามันจะทำให้น้ำตาลอะ ในร่างกายเราหวบลงไปนะถ้าน้ำตาลหวบลงไปก็ไม่ดี นะถ้าน้ำตาลสูงมากไปก็ไม่ดีต้องอยู่ balance ที่โรสดูนะแกบอกว่าประมาณ99นะ99ถึง100 149หรือถึง150หรือเปล่าไม่รู้นะคะให้อยู่ใน balance ตรงนี้เนาะสำหรับตัวแกนะบางคนก็บอกว่า99ถึง120นะคะแต่โรสไม่รู้โรสรู้แค่ว่าของสามีโรสอะแกบอกว่า99ถึง100 150อยู่ใน balance ตัวนี้น้ำตาลต้องอยู่ใน balance ตัวนี้นะถ้าสูงมากไปก็ไม่ดีต่ำมากไป ก็ไม่ดี ตัวนี้ นะตอนนี้ สามีของโรสอะอ้วนนะทุกคน เสื้อของแกจากไซส์ M อะ ต้องเปลี่ยนเป็นไซส์ L นะแล้วก็กางเกงอะนะ ไซส์ M อะใส่ไม่ได้แล้วจ้าขึ้นไปใส่ไซส์ L ไซส์ XL แกบอกว่าฉันอยากได้หุ่นแบบนี้หุ่นท้วมๆของแกเนาะมีพุงหน่อยๆฉันไม่อยากได้ผอม เพราะ ผอม ตามร่างกายฉันปวดไปหมดเลยแต่ฉันอยู่ในหุ่นท้วมๆของฉันแบบเนี้ย ฉันไม่ปวดเมื่อยฉันจะปวดเมื่อยก็ต่อเมื่อ น้ำตาลฉันขึ้นสูงน้ำตาลฉันลงดิ่ง ตัวนี้นะทุกคนแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ มีคนป่วยที่เป็น เบาหวานนะคะที่มีปัญหาแบบเดียวกับสามีโรสอยู่อย่างเงี้ย ต้องการที่จะพึ่งสมุนไพรไทยนะ โรสขอแนะนำ อัญชันนะคะ แล้วก็ หญ้าหวาน นะ ชงดื่มนะถ้าใครดื่มเพียวๆได้ดื่มถ้าใครดื่มเพียวๆไม่ได้ก็ผสมใส่กับน้ำแข็งหรือว่าใครไม่อยากได้หญ้าหวานก็ได้ อยากดื่มแบบอัญชันอย่างเดียวก็ได้นะคะทุกคน อัญชันอย่างเดียวมันก็จะมีกลิ่นของอัญชันนะคะกลิ่นหอมๆของอัญชันไม่มีรสขมไม่มีรสอะไรก็เหมือนน้ำนะคะทุกคนนะถ้าใครดื่มได้มันก็ดีนะคะ ตอนนี้เนาะเราก็เลยอยากจะมาแชร์ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กำลัง ศึกษาหาข้อมูล สำหรับคนป่วยที่เป็นเบาหวานที่อยากจะช่วยลดน้ำตาล นะให้มันดาวลงเพราะว่าฉีดอินซูลินแล้วก็เจ็บกินยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะอยาก ใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยนะพร้อมกับฉีดอินซูลินหรือกินยาควบคู่ไปด้วยตัวนี้นะคะ มันก็ช่วยได้เพราะว่า อัญชันมันก็เป็นสมุนไพรจากธรรมชาตินั่นเองนะคะทุกคนยังไงรถก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยเนาะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ โรสขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย